มื้อนี้เนาะจ้ะแมวก็สิมาซื้อของเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์ทบ้านเขาเจ้าเนาะจ้ะ อันดับแรกเนาะจ้ะ เดี๋ยวแมวสิเข้าไปขายขวดก่อนเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่เนาะจ้ะซูเปอร์มาร์ทบ้านเขาเจ้าสิมีหม้องขายขวดทุกๆซูเปอร์มาร์ทเนาะจ้ะ เฮาขายหม้องใดก็ ใช้อยู่ซูเปอร์มาร์ทนั้นเนาะจ้ะ ขวดนี้เนาะจ้ะของแมวส่วนมากสิเป็นขวดน้ำชาเนาะ เป็นชาเนาะจ้ะขวดหนึ่งสิได้25 เซนต์เนาะจ้ะเป็นขวดพลาสติกเนาะ เบิ่งมื้อนี้แมวสิขายได้หลายปานใดเนาะจ้ะ ขวดของแมวมันขวดใหญ่ก็เลยแบบว่าจั่งใดล่ะ เก็บแป๊บเดียวก็เต็มเนาะจ้ะก็ได้เอามาขายขายเทื่อหนึ่งก็ได้บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเพราะว่าขวดมันใหญ่มันก็เลยมันเต็มถุงเร็วเนาะจ้ะ ผ้าปิดจมูกก็บ่อยากสิอยู่หูเนาะจ้ะจอบแต่สิหลุดเรื่อยเนาะ อันนี้เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ แมวขายขวดได้4ยูโรเนาะจ้ะ ได้4ยูโร ก็ตอนนี้ค่าเงินน่าจะอยู่ที่ประมาณ1ยูโรเท่ากับ37บาทเงินไทยเนาะจ้ะแมวขายได้4ยูโรก็สิประมาณ148บาทเนาะจ้ะเนาะแมวกะๆเอาเนาะจ้ะ อันนี้เนาะจ้ะเป็นไอ้เครื่องตัดขนมปังบ้านเขาเจ้าเนาะ เฮาซื้อมาก้อนใหญ่ๆแล้วก็มาเข้าเครื่องตัดแบบนี้เนาะจ้ะจั่งบ่ได้ไปนั่งตัดอยู่บ้านเฮาเนาะ ตัดอยู่ซูเปอร์มาร์ท เลยเนาะจ้ะ นี่ แมวอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเนาะจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเนาะอันนี้แมวแอบๆถ่ายเอาเนาะจ้ะ แอบถ่ายเอา เพราะว่าซูเปอร์มาร์ทนี่เนาะจ้ะคนหลาย ไปยามใดคนหลายยามนั้นเนาะจ้ะ ส่วนมากเนาะจ้ะแมวสิมาซื้อของซูเปอร์มาร์ทนี่เนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแมวเนาะจ้ะแล้วก็ พื้นที่กว้างขวางย่างสบายดีเนาะจ้ะแต่ว่า คนหลายคนหลายตลอดเนาะจ้ะซูเปอร์มาร์ทเนี่ย นี่เป็นโซนผลไม้เนาะจ้ะ กะแมวถ่ายบ่ได้หลายเนาะจ้ะ อันเนี้ยแมวออกมาแล้วเนาะจ้ะ ออกมาแล้วคนหลายแรงจ้ะสิไปถ่ายก็ย้านไปติดเขาเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้าว่าเนาะจ้ะอันเนี้ยแมวจอดรถไว้ชั้นใต้ดินเนาะจ้ะ ส่วนมากมายามใดสิมาจอดรถไว้ชั้นใต้ดินเพราะว่าลงมาง่ายเนาะจ้ะเอารถเข็นลงมาง่ายเนาะลงลิฟต์มาเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยว อันนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแมวสิให้เบิ่ง นี่เนาะจ้ะของที่แมวซื้อมื้อนี้เนาะก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแมวก็สิเก็บของใส่ถุงแล้วก็เอาขึ้นรถกลับบ้านเนาะจ้ะ อันนี้เนาะจ้ะแมวกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะบัดนี้แมวก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ อันมื้อนี้เนาะจ้ะเมนูของเฮาเนาะจ้ะเป็นยำวุ้นเส้นเนาะจ้ะ ยำวุ้นเส้นหมูสับเนาะอันนี้แมวปรุงเสร็จแล้วบัดนี้แมวก็สิเอา วุ้นเส้นลงเนาะจ้ะ วุ้นเส้นลงแล้วก็มีกุ้งหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ อันแมวไปซื้อกุ้งรอบนี้อันได้มาบ่ถูกใจเนาะจ้ะได้ไซส์น้อยมา แต่ว่าก็ดีกว่าบ่มีกินเนาะจ้ะ บัดนี้แมวก็สิใส่เอาหมูสับลงเนาะจ้ะ ตอนที่แมวปรุงเครื่องแมวบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะแบบว่ากลับมาหิวข้าวฟ้าวๆเนาะ นี่อยู่นี่เนาะจ้ะอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะบ่มีขายบ่มีแบบสำเร็จขายเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดกินเอง บางเทื่อก็ของก็บ่ครบเนาะจ้ะ ก็มีหยังก็ใส่ไปเนาะจ้ะ อันเฮามักรสใดก็ปรุงเอาตามรสที่เฮามักเนาะจ้ะ แมวมักเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ นี่ แมวกินคนเดียวเนาะจ้ะแฟนบ่ได้กินนำเนาะแบบว่าแมวเฮ็ดเผ็ด แฟนแมวเลากินเผ็ดบ่ได้ แบบว่าสิให้เลากินนำก็ โดนๆสิเฮ็ดให้เลากินเทื่อเนาะจ้ะ นี่เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวแมวก็สิชิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนนะจ้ะว่าเราเอาเส้นเอาหยังลงแล้วสิ รสชาติมันสิเปลี่ยนบ่เนาะ โอเคแล้วจ้ะแซ่บแล้วเนาะบ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเนาะจ้ะบัดนี้ แมวก็สิมาจัดจานเนาะจ้ะ จัดจาน อันนี้เป็นผักสลัดเหลือตั้งแต่รอบที่แล้วจ้ะแมวไปเมินไปซูเปอร์มาร์ทมาแมวก็ลืมซื้อเนาะจ้ะบ่ได้ซื้อผักสลัดมาอันนี้เป็นสลัดเหลือรอบที่แล้วเนาะจ้ะ แมวใส่พริก4เม็ดเนาะจ้ะ แบบเผ็ดกำลังแซ่บๆเนาะจ้ะบ่เผ็ดแรงเนาะ พริก4เม็ด แมวกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะจ้ะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้ ใส่แค่3เม็ด4เม็ดนี่ก็เผ็ดของแมวแล้ว นี่เสร็จแล้วเนาะจ้ะ ยำวุ้นเส้นหมูสับเนาะจ้ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็สิไปกินกันเลยเนาะจ้ะแต่ว่าแมวอาจสิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะจ้ะ สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ กะผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอแมวจ้า